จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า และฟีฟ่าสิบหก ทางเรามีจำหน่ายให้ในทุกระบบทุกแพลตฟอร์ม ฟีฟ่าสิบห้า Thailand coins ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับฟีฟ่าออนไลน์สามตอนพิเศษครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราจะมาเปิดกล่องนี้กันเลยนะครับเป็นกล่องเงินครบรอบ สาม ปีของฟีฟ่าออนไลน์สามนะฮะหลังจากตอนที่แล้วนะครับผมเราเปิดการ์ดไปแล้วใช่ไหมวันนี้เราจะมาเปิดเงินกันบ้าง ราคาไม่เบาทีเดียวนะครับผมกล่องละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท วันนี้เราจะมาเปิดกันทั้งหมด สิบ กล่อง ตอนแรกอยากจะเปิดแค่ ห้า กล่องนะครับผมแต่ไหนๆไหนๆแล้วนะครับผมก็เอาสัก สิบ กล่องแล้วกันคือมันจะได้รู้ไงว่าอันไหนออกเยอะอันไหนออกน้อยกันไปเลยนะฮะสำหรับกล่องนี้นะครับผมเหี้ยสุดก็คือ ยี่สิบ ล้านดีสุดก็คือ สองร้อย ล้านครับสิบกล่องนี่ก็พันเศษๆนะ สิบกล่องนี้ก็พันเศษถ้าให้คุ้มเหรอถ้าให้คุ้มสิบกล่องต้องได้ประมาณสองร้อยล้านนะใช่ไหมกล่อง diamond หนึ่งพันมันได้สองร้อยล้านกว่าใช่ไหมแล้วก็การ์ดอีกใช่ไหมอันนี้มันต้องได้อย่างต่ำก็ต้องสองร้อยล้านขึ้นครับไม่งั้นก็ถือว่าไม่คุ้มนะไม่งั้นก็ไปซื้อกล่อง diamond ดีกว่านะครับนี่ได้สามสิบล้านครับ กล่องแรกได้สามสิบล้านกล่องที่สองได้สี่สิบล้านนะครับผม อ๋ออ๋อ ได้สามสิบล้านอีกแล้วนะฮะอ๋ออ๋อมามา สามสิบล้านสามสิบล้านออกเยอะมาก สี่กล่องออกมาสามนะครับสามสิบล้านออกมาอีกแล้วนะฮะเอ้ยอย่าออกมาบ่อยมากสามสิบล้านอ่ะห้าสิบหกสิบล้านออกมาบ้างดีเหี้ย ห้าสิบล้านสี่สิบล้านออกมาบ้าง สามสิบล้านมันออกอย่างเดียวเลยฮะ อะไรวะ สี่สิบล้านแล้วหกสิบล้านเจ็ดสิบล้านออกมาบ้าง ยี่สิบล้านโอ้พระเจ้าคนสุดท้ายแล้ว ยี่สิบล้านโอ้โหเจ๊งครับ ไม่ถึงไม่เจ๊งหรอกแต่ว่านี่คือเรากี่ล้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดที่ผมเปิดได้นะผมสามร้อยล้านนะมันก็ถือว่าค่อนข้างแย่นะเพราะมันออกแต่สามอันสุดท้ายครับเปิดได้สามร้อยล้านผมว่าไปซื้อไอ้กล่อง diamond ซะยังจะดีกว่าก็ได้เงินสองร้อยล้านอีกร้อยล้านค่อยเปิดการ์ดหาเอาอย่างเงี้ยนี่คือมันออกแต่สามอันสุดท้ายแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเปิดทั้งสิบกล่องนะฮะเปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเรามานี่กันเลยดีกว่านะครับผมตีบวกชิลูนะฮะตอนแรกผมจะเก็บไว้ทำเสริมดวงนะฮะแต่ไปไปมาๆดองไปดองมาจนมันบูดแล้ว ไม่ได้ตีสักทีนะฮะ ถ้าติดมาเดี๋ยวค่อยเสริมดวงเป็นบวกห้าแล้วกันนะครับผม แต่ถ้าแตกเดี๋ยวเอาตัวอื่นนะผม ผมมีตัวเด็ดไว้นะฮะ มาลุยกันเลยดีกว่าครับผม ไอ้กล่องเงินเมื่อตะกี้นี่ค่อนข้างแย่นะ เอาตรงนี้กันดีกว่ามา เอาตรงนี้กันดีกว่ามา มา มา ชิลูปิ ชิลูปิ โอลิเวีย ชิลูปิ ชิลูปิ โอ้ยเหี้ย โอ้ยอย่าเลยชิลูปิ ไห่าเอ้ยดวงโอ้โหกูคืนได้วงหนึ่งอีกดวงผมใช้หมดไปจากคลิปที่แล้วเนี่ย <laughs> โอ้โหเซ็งเลยเดี๋ยวหาตัวอื่นครับผมตัวอื่นสำหรับสำหรับเสริมดวงนะฮะสำหรับไอ้กล่องเมื่อกี้นะครับผมถามว่าดีไหมถ้าซื้อน้อยๆแบบว่าเราต้องการเงินแบบปัจจุบันทันด่วนแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะคือมันจะออกสามสิบล้านสี่สิบล้านซะเป็นส่วนใหญ่อะแต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อเยอะๆทีละสิบกล่องยี่สิบกล่องเนี่ยผมแนะนำไปซื้อไอ้กล่อง diamond ดีกว่านะครับเพราะอันนั้นมันได้เงินด้วยได้การ์ดเยอะด้วยเพราะดูทรงแล้วมันออกแต่อันล่างๆอ่ะมันดูไม่น่าคุ้มนะถ้าซื้อเยอะนะและสำหรับตีบวกเสริมดวงตอนต่อไปนะครับผมนี่เลยครับผมตัวต่อไปพระเจ้าครับ <laughs> เสริมดวงตัวต่อไปเราจะมาตีบวกพระเจ้ากันครับผมมีบวกห้าอยู่แล้วนะครับผมจะมาตีบวกหกกันถ้าติดบวกหก สามร้อยยี่สิบเอ็ดล้านนะฮะและสำหรับวิธีการเสริมดวงนะครับผมจะเป็นยังไงดีเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมที่ช่องคอมเมนต์ YouTube ด้านล่างได้เลยนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโออย่าลืมกดไลค์นะฮะและก็สามารถติดตามได้นะครับเพื่อได้ชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ